สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 10 มีนาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับ บนเม็ดเดียว ล่างเม็ดเดียวครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับผม ก่อนอื่นครับพา FC ทางช่องครับ มาดูเลขวิ่งสนามบินน้ำก่อนครับ งวดที่แล้วให้ 9 มานะครับ เลขออกครับ 94 ครับ นี่ครับ งวดนี้นะครับ งวดนี้ให้ 5 มานะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับผม FC ทางช่องครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำปี 68 ยังไม่พลาดนะครับ ปี 68 ยังไม่พลาดนะครับ นี่ครับ ปี 68 ยังไม่พลาดนะครับ แล้วก็มี FC ทางช่องถามมันเยอะมากครับผมเนาะพหัสทำไมไม่เห็นของเลขวิ่งสงขลาเลย เพราะว่าครับผมเนาะเลขวิ่งสงขลาครับ หลังเลขออก 2 วันครับ ผมลงคลิปไปแล้ว บางคนบางท่านก็บ่เห็นครับผม จะมาเน้นย้ำเลขวิ่งสงขลาครับผมเนาะให้ FC ทางช่องครับ เลขวิ่งสงขลานะครับ งวดนี้ให้มาครับ บนเด่นที่ 3 ครับ ล่างครับเด่นที่ 8 นะครับ บนเด่น 3 ล่างเด่นที่ 8 ครับ ชุดจับคู่ให้นะครับ บนครับ 683 เม็ดเดียวครับ ชุด 3 ตัวครับ ตัดเล่น 2 ตัวครับ 68 83 แล้วก็ 63 นะครับ ล่างครับ 85 87 นะครับ ล่างครับ 85 87 นะครับ ให้ FC ทางช่องแคปหน้าจอครับผม ของผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาหรือว่าเจ้าของเลขวิ่งสงขลานะครับ นี่ครับ ส่วนเลขลับสงขลาเลขลับสงขลาก็รอก่อนนะครับ รอก่อน วันที่ 12 นะครับ 12 มีนาครับผมเนาะอีกประมาณ 2 มือครับผม วันนี้วันที่ 10 แล้วอีก 2 วันนะครับเพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะก็มาแจ้งข่าว FC ทางช่องต่อครับผมนี่ครับ มาครับผม เดี๋ยวพา FC ทางช่องครับ มาดูแนวทางของอาจารย์รันพนมไพรครับ ชุด 3 ตัวเม็ดเดียว แล้วก็บนฟันธงให้เม็ดเดียวครับ ล่างก็ตัวเดียวเน้นๆนะครับ มาครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ ดูก่อน ในกลุ่มอาจารย์ต้อย ในกลุ่มอาจารย์ต้อย อาจารย์ต้อยลงเลขยัง ผมดูก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ ยังไม่มานะครับยังไม่มาครับผมเนาะในกลุ่มอาจารย์ต้อยครับยังไม่มานะครับ ยังไม่มาเด้อครับผม สำหรับคนที่รอเลขอาจารย์ต้อยอยู่ยังไม่มานะครับ อยู่ไหนเอ่ยอาจารย์รันพนมไพร นี่ครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำครับงวดที่แล้วให้9ออก94ครับงวดนี้ได้5นะครับ นี่ครับ งวดนี้ได้5นะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ ปี68ครับผมเนาะปี68ยังไม่พลาดนะครับ ปี68ยังไม่พลาดนี่ครับ ให้5ออก51ครับ2มกราคมครับ ให้7ออก79ครับ ให้5ออก51อีกครับ1กุมภาครับ แล้วก็ต่อมาครับ16กุมภาครับให้5ครับ ออก50นะครับ แล้วก็1มีนาครับให้9ออก94นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ครับผมเนาะจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับชุด3ตัวเม็ดเดียว562ครับ แล้วก็ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับบน ฟันที่6ครับให้62เม็ดเดียวครับ ล่างฟันที่9ครับให้92เม็ดเดียวนะครับนี่ครับ แล้วก็ชุด3ตัว562ครับ งวดที่แล้วนะครับนี่ครับ ให้924ถ้าตัดเล่น2ตัวก็เข้าที่94นะครับ นะครับผม บ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะจะพา FC ทางช่องครับผม มาเอาแนวทางของ อาจารย์รันพนมไพรครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับพร้อมชุด3ตัวนะครับ ชุด3ตัวให้มา ตัวเดียวเน้นๆนะครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมนะครับ อาจารย์รันพนมไพรครับ อาจารย์รันพนมไพร บนครับ ดูก่อนนะครับ บนเด่นที่ 6 ครับ บนเด่นที่ 6 นะครับ ชุด 3 ตัวให้มาเม็ดเดียวครับ 562 นะครับ 562 นะครับ 562 แล้วก็ชุดตัวเดียวครับนี่ครับ บนวิ่งที่ 6 ครับให้ 62 นะครับ ล่างที่ 9 ครับผมเนาะวิ่ง 9 ครับให้ 92 ครับ บน 62 เม็ดเดียวครับ 562 62 ตัวเดียวนะครับ ส่วนล่างครับล่างให้ 9 ครับ ล่างเด่นที่ 9 นะครับ จับคู่ให้ตัวเดียวเน้นๆนะครับ นั่นก็คือครับ 92 นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี่ครับ บน 62 ล่าง 92 นะครับ ลงวันที่ 16 ทับ 3/68 ครับ มาครับผมพา FC ทางช่องมาแคปหน้าจอเอานะครับของอาจารย์รันพนมไพรครับ ชุดบนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ บนเด่นที่ 6 ครับ 562 ตัวเดียวเน้นๆนะครับ แล้วก็ฟันที่ 62 ตัวเดียวครับ ส่วนล่างครับเด่นที่ 9 ครับ ให้มาครับ 92 ตัวเดียวเน้นๆนะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะส่วนเลขวิ่งสนามบินน้ำครับ งวดนี้นะครับ 5 ตัวเดียวเน้นๆนะครับ ปีนี้ครับผมเนาะแปลกมากครับผมปีนี้แปลกมากนะครับ เพราะว่าครับผมเนาะล่างครับ 5 มาบ่อยมากครับผมเนาะ2 มกราคมครับออก 51 ล่างครับ 17 มกราคมครับ 5 ไม่มานะครับออก 23 ล่างครับ แล้วก็ 1 กุมภาครับออก 51 ครับ 16 กุมภาครับออก 50 ครับ แล้วก็ 1 มีนาครับงวดที่แล้วนะครับสัญจรครับออก 54 ครับผมเนาะมาหลัก 10 ล่าง จาก 5 งวดมา 4 งวดนะครับ งวดนี้ 5 จะมาอีกไหมครับผมเนาะนี่ครับ หรือว่า 5 จะขึ้นบนครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำนะครับ เอาโอเคครับผมเนาะ กาสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับ ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะโทรหาพี่ต่ายอรับแปลดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ เจอคลิปหน้าครับผมเนาะ